ทีโบน จังหวะนี้ใจดีเข้ากระดูกดำ
สัจจะ10ประการคำประกาศลำดับที่12ของคาราบาววันนี้ทั่วประเทศ
งานเพลงคุณภาพกลับมาสร้างความสุขอีกครั้งในรูปแบบของคอมแพคดิสที่ให้ระบบเสียงคมชัดกว่า ด้วยผลงานชุดเพลงกวีเพลงชีวิตจากวิสาขันทัพ เล็กปรีชาชนะภัยกับอัลบั้มเราคนไทย สู้ๆกับงานชุดราชาสามชาติ วิชาแพะของสามคนคาราบาว และกระสาบกับงานเพลงกวนๆของเขา พบกันบนแผงเทปชั้นนำวันนี้ สาวๆกับอีกก้าวของงานสร้างสรรค์
พรุ่งนี้ ยังมี แก้วตา คนดีอย่าร้องไห้
เพราะชีวิต ยังมีเรื่องราวดีๆที่น่าจดจำ
ผ่านวันนี้ไปเรื่องราวที่ไม่ ดี พรุ่งนี้คงเป็นเรื่องธรรมดา
เกียรติศักดิ์ชัดชัย เด็ดดอกไม้สะเทือนถึงดวงดาว มูเซอร์ฟูจิคาเซ็ตเก็บทุกธรรมชาติของเสียง
ซีมิกซ์ซีสมเกียรติอัลบั้ม Techno Dance Music สมเกียรติ mix เองไม่เต้นไม่ได้ ซีมิกซ์ซีสมเกียรติอัลบั้ม Techno Dance Music สมเกียรติ mix เองไม่เต้นไม่ได้
ทีโบน จังหวะนี้ใจดีเข้ากระดูกดำ
เมื่อเธอผู้นี้สามารถมองเห็นเหตุการณ์ในอนาคตได้แต่การมองเห็นทุกครั้งของเธอคือการฆาตกรรมสยองขวัญเหมือนกับหล่อนได้อยู่ในเหตุการณ์ความพิเศษในตัวเธอนั้นกลับไม่มีใครเชื่อเรื่องที่เธอเห็นทำให้พบกับตำรวจหนุ่มที่เชื่อในคำพูดของเธอเขาและเธอได้ช่วยกันสืบหาฆาตกรผู้นั้นว่าเป็นใครช่างภาพตาพิศวงนำแสดงโดยเฟลเดนาเวทอมมี่ลีโจนท็อปเธียเตอร์ขอเสนอเรื่องราวแนวสืบสวนเสาร์ที่ 27 กุมภาพันธ์นี้ 4 ทุ่มตรงช่อง 9 อสมท
มาชมข่าวกันก่อนนะคะ ทางวิปรัฐบาลนั้นได้เตรียมพร้อมรับมือการเปิดประชุมสภาสมัยวิสามัญแล้วค่ะ นายเทิดพงษ์ชัยนันท์รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีในฐานะประธานคณะกรรมการประสานงานสภาผู้แทนราษฎรได้เปิดเผยว่า ในช่วงเปิดสมัยประชุมวิสามัญเพื่อพิจารณางบประมาณวันที่ 24 กุมภาพันธ์นี้ คณะกรรมการจะต้องเข้มงวดเพื่อให้สสเข้าประชุมสภา รวมทั้งการอภิปรายในสภาก็ต้องให้เข้มงวดมากขึ้น จะต้องตั้งคณะทำงานขึ้นมาชุดหนึ่งพิจารณารายละเอียดของกฎหมายที่เข้าสู่การพิจารณาและชี้แจงให้คณะกรรมการทุกคนเข้าใจเพื่อจะได้ประสานงานร่วมกันและนำไปชี้แจงกับสมาชิกพรรคเข้าใจได้ง่ายขึ้น รวมทั้งจะมีการแต่งตั้งโฆษกคณะกรรมการประสานงานด้วย กรณีที่พรรคฝ่ายค้านจะนำเรื่องปัญหาภัยแล้งปัญหาพืชผลทางการเกษตรราคาตกต่ำเข้าสู่ที่ประชุมนายเทิดพงษ์ได้บอกว่าถ้าฝ่ายค้านเสนอมาก็ต้องบรรจุเป็นวาระพิจารณาปกติเพราะเรื่องด่วนต่างๆยังค้างอยู่มากจึงต้องพิจารณาดูว่าเรื่องอะไรที่เป็นประโยชน์ที่สุดไม่ใช่เสนออะไรมาก็บรรจุเป็นเรื่องเร่งด่วนเสมอไป นายเทิดพงษ์ได้บอกว่าอาจจะใช้เวลา 1-2 วันพิจารณางบประมาณส่วนเวลาที่เหลือนั้นจะพิจารณากฎหมายอื่นๆที่ยังค้างอยู่ ทางรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยนายสุทัศน์เงินหมื่นได้กล่าวผู้สื่อข่าวระหว่างการตรวจเยี่ยมราษฎรที่ประสบวาตภัยที่จังหวัดอุบลราชธานีถึงมาตรการปราบปรามอาวุธสงครามว่า ไม่เห็นด้วยที่จะเพิ่มโทษผู้มีอาวุธสงครามจนถึงขั้นประหารชีวิตเพราะโทษที่มีอยู่ในปัจจุบันสูงอยู่แล้วแต่ควรเพิ่มโทษขั้นต่ำให้มีการจำคุกถึง5 ปีและไม่มีการรอลงอาญา นายสุทัศน์กล่าวต่อไปว่าการที่ผู้มีอิทธิพลมีอาวุธสงครามนั้นส่วนหนึ่งเป็นเพราะเจ้าหน้าที่ของรัฐละเลยไม่ปฏิบัติหน้าที่ที่รับผิดชอบขณะนี้ตำรวจเองก็ทราบดีว่าใครเป็นผู้มีอิทธิพลบ้างเพียงแต่จะดำเนินการจริงจังหรือไม่เท่านั้นการปราบปรามอาวุธสงครามให้ได้ผลต้องปฏิบัติอย่างเด็ดขาดไม่มีการเลือกปฏิบัติที่เป็นอยู่ทุกวันนี้เพราะมีเจ้าหน้าที่ของรัฐบาลบางคนบางกลุ่มละเลยไม่ปฏิบัติตามกฎหมายจึงทำให้ผู้มีอิทธิพลนั้นทำผิดกฎหมายกันมากขึ้น ส่วนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยพลเอกชวลิตยงใจยุทธซึ่งได้เดินทางไปตรวจราชการที่จังหวัดเชียงรายในวันนี้นะคะเพิ่งจะเดินทางกลับมาถึงสนามบินกองทัพอากาศเมื่อเวลา 22 นาฬิกาที่ผ่านมานี้ได้ให้สัมภาษณ์ผู้สื่อข่าวก่อนหน้านั้นบอกว่าจะเดินทางไปแก้ปัญหาขจก.ที่จังหวัดนราธิวาสในวันพรุ่งนี้รวมทั้งปัญหาชายแดนที่เกิดเข้าใจผิดกันบ่อยครั้งระหว่างไทยกับมาเลเซียโดยเฉพาะในเรื่องการจับสินค้าหนีภาษี
ไรนะครับ ก็ ความเป็นจริงกระบวนการนี้นั้น เราจะใช้กำลังเข้า ทำงานหรือปฏิบัติการตรง เมื่อไหร่ก็คงจะได้แต่ว่า เราก็ได้เห็นได้ ตัวอย่างกันมาแล้วในอดีต ว่าทำอย่างนั้นแล้วมันก็จะเกิดการสูญเสียกันมากเพราะนั้นเราพยายามจะ สร้างความเข้าใจแต่ถ้ายัง ดื้อรั้นทำกันอยู่ มันก็คงจะช่วยอะไรไม่ได้จะต้องใช้กำลังเข้าไปเผชิญหน้ากันซึ่งมันไม่ดี ก็จะต้องไปดูกันก่อนนะครับว่ามีอะไรกัน
จะให้เวลาสักเท่าไหร่ถึงจะต้องใช้กำลังคะท่าน
คงจะพูดตอนนี้ไม่ได้นะพวกรายละเอียดเป็นเรื่องของเจ้าหน้าที่ครับ ในพื้นที่ เขาจะต้อง บอกกับเรานะเราจะต้องตรวจสอบทุกเรื่องปัญหาสำคัญคือความถูกต้องของข้อมูลก่อน ถ้าเราเริ่มด้วยความไม่ถูกต้องหรือความไม่แน่ชัด ในข้อมูลหรือในสถานการณ์แล้วเดี๋ยวนำไปสู่ความ ผิดพลาดได้ง่าย
และในช่วงนี้เราก็มาชมภาพยนตร์กันต่อนะคะ และชมสรุปข่าวอีกครั้งเวลาประมาณเที่ยงคืนค่ะ